หวัดดีค่ะหวัดดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สุคนนะคะเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับแซ่บสไตล์ยายดวงจ้ามาพบพ้อกันช่วงเวลาบ่ายๆเวลาเก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมก็คือความแซ่บค่ะพี่น้องจ้ามาพ้อกับยายดวงนี่ก็คือช่วงวันหยุดนะคะก็ช่วงนี้ยายดวงนี่กลับอ่ามีเวลาได้มีเวลาเริ่มมีเวลาน้อยลงในการเฮ็ดคลิปก็เนื่องจากว่าอ่าพักผ่อนเบิดนะพี่น้องจ้าก็เลย กลับไปเฮ็ดงานตามปกติพักผ่อนเบิดก็เฮ็ดงานปกติแล้วก็ อาจจะมีเวลาได้เฮ็ดคลิปแค่วันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าช่วงอ่าช่วงเย็นๆช่วงยามค่ำๆช่วงใดที่มีเวลาก็เฮ็ดคลิปแหล้วเอาเว้าง่ายๆพี่น้องจ้า ก็มื้อนี้ <laughs> ยายดวงก็มีแนวกินมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าก็คือ อ่าตำซั้วราเม็ง ก็มีลูกชิ้นเนื้อใส่นำคือมีอิหยังอยู่ในตู้ก็จับใส่จับใส่จ้าพี่น้องจ้าแบบว่าอันใดมันขาดเราก็บ่เอาใส่อันใดมันมีเราก็จับใส่จับใส่ล่ะพี่น้องง่ายๆสบายๆค่ะตามสไตล์ยายดวงเนาะ แล้วก็มีตำใส่ถั่วนำจักหน่อยแล้วก็เส้นราเม็งเส้นน้อยจ้ะ บรรยากาศอยู่ฟินแลนด์แย่แย่มื้อนี้รายงานสถานการณ์อากาศก่อน <laughs> อากาศแย่มากๆพี่น้องบางทีก็มีแดดออกมานิดๆน้อยๆแล้วก็บ่ถึงห้านาทีก็เออครึ้มครึ้มแล้วก็มืดฝนตกมาอีกพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงสิเข้าหน้าร้อนเบิดแล้วเด้ฟินแลนด์บอกซื่อๆหน้าร้อนมีแค่สองเดือนนะพี่น้องจ้ะอากาศก็ช่วงมื้อนี้อยู่สิบสี่ สิบห้าองศา ช่วงหน้าร้อนน่ะมันอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าก็ถือว่าดีเนาะช่วงนั้นแต่พอดีสิเข้าหน้าร้อนก็คือเดือนเก้าเดือนสิบเอ้ยไม่ใช่สิเข้าเดือนเก้าเดือนสิบก็คือ ช่วงฤดูใบไม้ร่วง เนาะใบไม้มันจะเริ่มร่วงอากาศก็สิเริ่มเย็น แล้วก็เห็ดก็สิเริ่มออกหลายกว่าเก่าพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ยายดวงรอให้เห็ดหลายก่อนเพราะว่า เอ่ และซุมื้อนี้ฝนมันยังตกอยู่พี่น้องจ้าก็เลยเฮ็ดให้ยังเข้าป่าบ่ได้แล้วก็รอเห็ดเพราะว่าจริงๆเห็ดมันยังออกบ่ทันหลายจ้ะโดยเฉพาะเห็ดอ่าเห็ดผึ้งมักหลายยายดวงมักเห็ดผึ้งพี่น้องมันแซ่บ ก็เลยบ่ทันขึ้นหลายว่าอยู่ทางภาคใต้ของฟินแลนด์นี่เห็ดยังน้อยอยู่จ้ะเพราะว่ามันยังแห้งพอดีอาทิตย์เนี่ยเริ่มแต่วันพฤหัสหนึ่งหันมากะฝนเริ่มตกกับซุมื้อจ้ะก็สิเฮ็ดให้เห็ดออกหลายแล้วยายดวงจะได้ไปเข้าป่าถ่ายคลิปอ่าให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าช่วงนี้รอเบิ่งคลิปยายดวงกินข้าวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาละบ่เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้องสิบ่เว้าดูมาฟังมากินนำกันจ้ะพี่น้องจ้ามา น้ำลายค่อยแตกบ่โดนบ่ได้ น้ำลายแตกมาเด้อมาเด้อ อ้าย อยากใส่มือพี่น้อง โอ้ยแต่มาดิดเข้าตา <coughs> มาเด้อ อืม อืม เส้นราเมงหน่อย ซั้วราเม็งหน่อย แซ่บหลายพี่น้อง อืม อืม ใส่มือดีกว่าเนาะ <coughs> อืม อืม จับแห้ง อืม <laughs> ทั้งกินทั้งมอนิเตอร์เสียงกินเจ้าของเป็นน้ำพี่น้อง <laughs> พอใส่ไม้คนละตัว อืม อืม <coughs> อืม อืม คือเส้นขนมคือเส้นขนมจีนนี่แหละพี่น้อง <coughs> อืม อืม มันจะมาแต่ข้างนอกจ้ะ อืม แดดออกอีกแล้ว <coughs> ก่อนนึงหันน่ะฝนตก อืม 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 <coughs> อ๋อ อืม อืม แซ่บหลาย มันมีคำสิเว้า อืม อืม แซ่บ บ่ต้องเว้าหลายนะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงกินก็พอ อืม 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 แซ่บหลาย อืม อืม มีแห้ง อืม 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 โอ้ยแซ่บ อืม อืม แซ่บ อืม อืม ทั้งกินทั้งมอนิเตอร์เสียงมอนิเตอร์เสียงเจ้าของกินนะพี่น้อง เพราะว่า <coughs> ใส่ไมค์ลอยใส่ไมค์อัน บูย่าเอ้ย บูเยติ บ่เป็นไมค์ปกเสื้อค่ะเป็นไมค์บูเยติ เสียงดีเสียงใสค่ะ เราสามารถมอนิเตอร์เสียงด้วย ฟังเสียงเจ้าของกินนะพี่น้องมันเสียบเข้าได้ต่อกันได้ กับซาวเบา <coughs> กับหูฟังบ่แม่นบ่ผิด กับหูฟัง ซื้อมาแพงอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาลดราคาก็เลยได้ราคาถูก อืม อืม เผ็ดวะ อืม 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 แซ่บหลายพี่น้อง กินหมดละ แซ่บแฮง อิ่มแล้วเด้อพี่น้องญาติพี่น้องอิ่มไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ คอยติดตามว่าเวดวงยังสู่กินนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายดวงเนี่ยจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ